สวัสดีครับ ผมแพทจาก A-KLASS Auto นะครับโชว์รูมจำหน่ายรถครอบครัวแบบพรีเมียมนะฮะวันนี้ผมมีรถ 2 คัน 2 แบบ 2 สไตล์นะฮะข้างๆซ้ายฮะเป็นสีบรอนซ์นะฮะแล้วก็ข้างขวาเป็นสีดำนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปชมรถสีดำก่อนนะครับกับสีดำที่เป็น Premium Black คันนี้เนี่ยเป็นคันแรกที่เราเลือกใช้ แลกเกอร์นกแก้วนะครับ แลกเกอร์นกแก้วเนี่ยให้ความแข็งแรงกับสีภายนอกอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้นะฮะ A-KLASS Auto เราได้มีการยกระดับนะฮะในเรื่องของการทำสีหรือการ repaint สีใหม่ในเกรดแบบเยอรมันนะฮะและคันนี้ถือว่าเป็นคันแรกนะฮะเราขอแนะนำนะฮะ Obsidian Black คันนี้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับภายในคันนี้แน่นอนครับ จุดแข็งของเราจุดขายของเราของ A-KLASS Auto กับภายในรุ่น Elegant Series ขายดีสุดๆนะครับสำหรับปี 2024 นะฮะเดี๋ยวผมพาไปชมภายในรุ่นนี้กับสีภายในที่เป็น Two Tone เป็นสีเบจแบบ Ivory Beige ตัดกับสีดำนะฮะที่เป็นตัวเบาะฮะเป็นหนังแท้ทั้งตัวนะครับรวมไปถึงออปชันอื่นๆ ที่เราจะแนะนำด้วยครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ
และนี่คือภายในรุ่น Elegant Series นะครับที่มีความแตกต่างจาก Elegant Series รุ่นอื่น เนื่องจากว่าคันนี้เนี่ยเราเลือกใช้โทนหนังสีภายในเป็น Ivory ตัดกับลายไม้ที่เป็นสีน้ำตาลแดง ซึ่งเป็นคันแรกเลยนะครับที่เราเลือกใช้ลายไม้สีนี้ ดูกลมกลืนและดูมีความเป็นผู้ใหญ่พอสมควรนะฮะและที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยผนังลายไม้พร้อมไฟ ambient light ที่ซ่อนอยู่เนี่ยมันดูกลมกลืนไปกับโทนสีที่เป็นโทนสี ivory นะครับรวมๆแล้วเนี่ยพอลายไม้ตัวนี้เจอกับผนังที่เป็นสี ivory ทำให้รถเนี่ยดูหรูหรามากยิ่งขึ้น คันนี้เลือกใช้เบาะสีดำที่เป็นหนังแท้นาป้าทั้งตัวนะครับ จัดวางเบาะได้แบบ 233 และ 234 ตัวเบาะเองเนี่ยมันมีการตกแต่งด้วย trim ต่างๆ ที่เป็นลายไม้แท้ แม้แต่เท้าแขนเองก็เป็นหนังแท้เช่นกัน ความอเนกประสงค์ต่างๆเนี่ยเราจัดให้เต็มไม่ว่าจะเป็น side tray นะครับที่สามารถวางแก้วน้ำได้ซองข้างๆเบาะก็มีนะฮะ USB Charge Type C และ Type A ที่พนักเท้าแขนและที่ผนังก็จัดให้ครบนะฮะ ตัวเบาะทั้งหมดเป็นเบาะหนังแท้ เข็มขัดเป็นแบบ belt auto คู่หน้าจะเป็นไฟฟ้าปรับ 8 ทิศทาง รางสไลด์เนี่ยจะเชื่อมกันทั้งแถว 2 และแถว 3 นะครับ เบาะคู่หน้าคนขับเราก็อัปเกรดให้เป็นหนังแท้ด้วยเช่นกันให้มีความหรูหรานะครับ คอนโซลพรีเมียมเราใช้ลายไม้ตกแต่งคู่กับหนังสีดำนะฮะ ความอเนกประสงค์ของคอนโซลเนี่ยเราสามารถที่จะใส่สวิตช์ลงไปได้นะครับ ซ่อนสวิตช์ได้ต่างๆ มี pocket ด้านบนทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ สามารถเก็บของได้จริงนะฮะ ตัวคอนโซลเองนะครับยังฝัง front 6.1 นิ้วให้สำหรับเชื่อมต่อกับทีวี มีลิ้นชักด้านล่างสำหรับเก็บรีโมทได้ด้วย มีมอเตอร์ไฟฟ้าพร้อมทีวีขนาด 32 นิ้ว ติดตั้งจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะครับ ตรงรุ่นพร้อมกล้อง 360 ให้ด้วยนะครับ และลายไม้แท้บริเวณคนขับครับ ระบบเครื่องเสียงนะครับเราได้เลือกใช้ DSP Amp Power Club Sub แล้วก็ลำโพง 3 คู่นะครับสายสัญญาณเกรดเยอรมันนะครับทำให้ระบบเครื่องเสียงเนี่ยดีมากๆเลยครับสำหรับรุ่นนี้ และยังติดตั้ง Auto Step บันไดไฟฟ้าให้สามารถขึ้นลงอย่างสะดวกด้วยครับ และนี่คือรุ่น Elegant Series และออปชันต่างๆครับ
เป็นไงกันบ้างครับ สีดำภายนอกที่เป็นสีพรีเมียมแบบ Obsidian Black นะครับ เป็นสีเกรดยุโรปใช้แลกเกอร์นกแก้วนะฮะสำหรับลูกค้าที่มองหารถครอบครัวแบบพรีเมียมจริงๆนะฮะแล้วก็อยากได้รถที่มีคุณภาพพร้อมรับประกันหลังการขายแบบพรีเมียมนะฮะ3ปีเต็มนะฮะต้องที่ A-KLASS Auto นะครับผมแนะนำครับว่าเข้ามาที่โชว์รูมก่อนนะฮะมาปรึกษาสไตล์การตกแต่งได้นะครับรวมไปถึงรูปแบบเบาะนั่งนะครับการเลือกใช้ระบบเครื่องเสียงหรืออัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆ ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น Commuter Hiace นะครับหรือ Majesty ก็ได้นะครับเรายินดีให้คำแนะนำนะครับแล้วก็เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านที่สนใจนะครับที่โชว์รูม A-KLASS Auto เราตั้งอยู่บนถนนหทัยราษฎร์นะครับพิมพ์ Google Map ได้ว่า A-KLASS Auto นะครับหรือโทรที่ 0991859777 นะครับแล้วพบกันที่โชว์รูมนะครับสวัสดีครับ